เดี๋ยวเราจะมาจับอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เกือบสดๆร้อนๆนะครับ จะให้ หมอลำโวนะครับ มันจะอยู่ตามซอกนี้นะพยายามอย่าให้มีซอกนะครับ ตัวนี้เห็นตั้งแต่แรกเลยนะครับ
ตัวใหญ่ครับตัวนี้
ตัวใหญ่โอ้โห โวโวโวระวังโวระวัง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 ฮึบชึบโอ้โหจับแล้วเฮ้ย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 เราไม่กลัวมันกัดอ่ะ
นี่ก็มีคาถาแล้ว
คาถาแล้วป๊าด
กำกับ
เฮ้ยจับง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วไหนในฟันมัน
วันมัน
หักแล้วเหรอ
ไม่ได้หักครับมันมีคาถากำกับอยู่
ไม่ได้มีคาถาไม่โอ้โหตัวอีกตัวหนึ่ง
ว้ายตัวนี้ตัวสองนี่อีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้เอาไปคู่กันดิ
โอ้โห
นี่
ตายแล้ว
เอา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้
ไปเล่นคู่กันดิ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะพี่น้อง
นี่มีคาถากำกับนะครับ
ว้าย
โอ้โหเฮ้ย สองตัว
สองตัว
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
แต่ย่าน
ถ่ายไปขนลุกไป
เฮ้ยขนลุก
แปลกแต่จริงหมอลำโวมนุษย์ตะขาบ และตัวใหม่นี่มันไม่ใช่สีแดงนั้นนะมันเป็นสี
ตัวประพันธ์เดียวกันครับ
พันธุ์เดียวกันเหรอแสดงว่ามันเป็นผัวตัวผู้ตัว
เนี่ย
เอ้ย
เมียกันปะ
ตัวผู้ตัวเมียน่าจะ
ฮะ
โอ้ยคนเล่นของก็เนี่ยหมอลำโวคนเล่นของแล้วเนี่ย
โอ้ยโวเอ้ยโวเอ้ยเขาอย่าให้เขาเข้าเสื้อด้วยพี่น้องเด้อ
เฮ้ย
ไหนนะ มาดูใกล้ๆหน่อยสิโอ
สองตัวเลย้โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเนี่ย
ยเนาะ
ใหญ่กว่า
ไอตัวเมื่อกี้
เนี่ยตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวโต
เฮ้ยชอยอย่าเพิ่งอย่าเดี๋ยวมันงับเอา
ไม่มีคาถาอย่าซูมนะครับอย่าซูม
อย่าซูมอย่าซูม
เฮ้ย
เฮ้ยเนาะ
อย่าย่านเว้ย
โอ้ย โอ้ยไหวเถอะวะเฮ้ย
โอ้ย
นี่คือเด็กๆนี่เคยโดนกัด
เคยโดนครั้งหนึ่งครับ
แล้วจากนั้นก็เราไม่ให้มันกัดอีกแล้ว
ไม่ให้กัดอีกแล้วผมแพ้มากเลยคือแพ้ตะขาบ
โอ้โห
แสดงว่ามีภูมิต้านทานแล้วไงโดนกัดไปครั้งหนึ่ง
มีคาถาเขาให้คาถา
อันนี้ไม่ควรเล่นนะครับเด็กหนูน้องๆดูคลิปนี้แล้วนะครับ พ่อแม่โปรดเตือนนะครับนี่เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลและต้องมีคาถากำกับ คนโบราณนะครับ เวลามีงูเวลาเข้าป่าเข้าเขานะครับเขาจะใช้คาถากำกับ เพราะฉะนั้น
มันไตน้ำโตบ้างย่านว่า
ผมก็ไม่กล้า กล้ากัดนะครับโอ
ไตบ้าง เอาไต้คนละแขนเลย
ยเนาะ
บ่ไตคันบ่เป่ามนต์
เป่ามุ่นเด้อ
เอาเป่ามนต์ไปเบิ้งนั่น
<laughs>
เอาของหัว
เอาเปิดมาเลยขี้ โอ้ยเนาะ
ไตเขาเป่ามุ่นเห็นไตนะ
เป่าให้มันหยุด
อ่ะ
เป่าหยุด
ไปเบิ้งไต
ไม่ต้องเป่าให้กระโดดนะ
เอ้ย
ไตแล้วเป่ามุนให้ไตแล้ว
ตายแล้วพุ่นแขนพุ่นแล้วเอ้ย
โอ้ย แล้วเราจะทำยังไงมันมีกัดโวไม่ได้มีกัดไม่กัดเลยใช่ไหมแล้วมันมีแล้วน้ำอะไรมันไม่ใช่ฉี่ไม่ได้หรอ
ไม่กัดครับ ไม่ใช่
โอ้ดูมันเกาะไหลโอ้โห
โอ้ยสองไหลแล้วครับเอ้ยมนุษย์ตะขาบ
ตายแล้ว ตายแล้วตายตายตาย
โอ้ยไต่ข้างหลังด้วยพี่ ตาย
โอ้ยไต่หัวด้วย
เสียววะวะเนี่ย
โอ้ยไต่หัวด้วยโอ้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 
ดูหน้าเนี่ยพี่ปู ขนาดไม่มุ่นเลยเนี่ย
ขนาดมีมนต์
โอ้ยเนาะ พี่น้อง โอ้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  ยังไงชมคลิปนี้แล้วก็นะครับ อย่าลืมฝากอย่าห้ามเลียนแบบนะครับ
อย่าเลียนแบบแล้วครับความสามารถ
เอาปล่อยบัดนี้ปล่อยแล้วเศร้าเล่นแล้ว
ห้ามเลียนแบบเด็ดขาด
พวกโลกสวยพวกโลกสวยห้ามโลกสวยด้วยครับมันมีวิชากำกับครับผมบ่ได้ขามันดอก
แล้วปล่อยไปอยู่ธรรมชาติ โอเคเอาโยนไป
เอาปล่อยมัน
ไม่เลยเดี๋ยวตรงนี้เราเคลียร์กระถางอะไรอย่าไปปล่อยแถวนี้
เอาอย่าปล่อยแถวนี้เอาไป
เอาปล่อยไป ปล่อย
เอาหนึ่งโต้แรกเอาพูน
ถ้าไก่เห็นไก่จิกเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไก่จิกเลยครับไก่ชอบมากเลย
ไก่กินเลยเนี่ย
โอ้ยเอา
อร่อยเลยเนี่ย เขาเลี้ยงไก่ชนก็ให้เลยนั่นน่ะ
เอาเลยไป
เอาโครงหญ้าไป
เข้าพงหญ้าไปขอให้ปลอดภัยเนอะ
โอ้
ขอบคุณหลายๆที่ให้ถ่ายคลิปเด้อไปไป โอ้ยนั่นมันยังมาอีกมันยังจะมาหาเราอีกนะโอ้
คาถาผมยังไม่ได้คลายคาถาครับ
เนี่ยเขาไม่ไปเขาจะกลับมาหาที่ผมเนี่ย โอ้ย
หมอลำโวเลยคาถาเรียก
โอ้ย เห็นโวเล่นแล้วผมเป็นเรื่องง่ายเลยผมแบบหายกลัวตะขาบไปทันใด <laughs> ไปแล้วโวไปหาโวอีกแล้ว
คาถาผมเรียกมาไง
เอา
ตัวนั้นเป็นไงตัวนั้นอ่ะ
นี่ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดเมื่อกี้ที่จับ
ตัวนั้นผมคลายคาถาแล้วปล่อยมันอิสระแล้วแต่ว่าตัวนี้ยังไม่คลายคาถา
โอ้โห โอ้ย
ใจจีขาด แต่ย่าน
เนี่ยผมยังเรียกมาอยู่เลย
โอ้ตัวโตมากเลยนะ
ไปหาโวละ ฮะ
ตัวโตมาก
ตัวโตมากๆนี่ฮะตะขาบเป็น
น่าจะโตสุดแล้วมั้งขนาด
ใหญ่สุดแล้วเบิดใหญ่
ถือว่าเป็นคลิปแอบมองธรรมชาติที่คุ้มสุดคุ้มนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอบคุณหมอลำโวนะครับ
ครับแง่ครับ
ที่ให้ความรู้เรื่องตะขาบนะครับแล้วก็สาธิตให้เราได้เห็นว่าตะขาบนี่ก็มันเป็นของที่เจอแล้วไม่ควรจะฆ่าเขาไม่ได้ดุเหมือนงูที่
เดี๋ยวผมจะสั่งให้เขาศาสตร์เลย
มีพิษนะครับตะขาบเขามีพิษ
เดี๋ยวผมสั่งคาถาเข้าศาสตร์แล้วเข้าใต้เสือเลย
<laughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเราตามเข้าไป
เข้าใต้เสือเลยเข้าใต้เสือไป
โอ้คาถานี่แน่นอนนี่เขาอีหลีเนาะ
โอ้ ย
เคยดูว่าจะเข้าไหม
มันบ่เขายังได้ท่านน่ะกองไฟกับบักใหญ่เนาะ
เข้าไปแล้วเข้าจริงๆด้วย
เขาอีหลีหวะ
คนมีมนต์เนาะ
เนาะ
โอ้ย
เอาไปหาอาจารย์ช่อนแล้วงานนี่
หนีแม่หนีแม่
แหมอาจารย์ช่อนก็กลัวครับพี่น้องค้รับ
เอ ย
<laughs> จะว่าแต่ P.Pattaya เลยครับ
โอ้ย
เอาไปรวบไปก็อย่าไปจับก็เลยปล่อยธรรมชาติดูสิเขาจะไปไหนเขาอาจจะไปที่นั่น
สั่งเขาใต้เสือบ่เขาเลยว่าลื่นควบ
ผมเห็นแล้วผมเริ่มไม่กลัวเขาแล้วเห็นนี่แล้วก็แสดงว่าเนี่ยดูนะฮะกำลังตามเขาไปดูที่ว่าเขาจะไปถึงไหน
อืม
ตามเขาเรียกว่าแอบมองธรรมชาตินะดูซิว่าตะขาบจะไปไหนเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
แสดงว่าอยู่ในพง ต้นพืชสมุนไพรนะครับ ปุ๊บเอาออก แป๊บ โอเค
มาอยู่ทางหลังอาจารย์นี่ละ
อยู่ข้างหลังอาจารย์โม่
โชคดีนะโอเค
คาถานี่แน่นอนเนาะ
One, two, three, four.